สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปหาเจเตียนเด้อค่ะเด้อจะไปหาเจเตียนค่ะ เดี๋ยวไปหาเจเตียนก่อน ตอนนี้กำลังขับรถไปหาเจเตียนนะคะ เพราะว่า สิเอาขนมจีบไปให้เจเตียน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เจเตียนเพิ่นอัน บ่ได้เอาขนมบ่ทราบว่าสิทันเพิ่นบ่น้อหรือว่าเพิ่นเมื่อบ้านก่อนแล้วเบิ่งเด้อ เห็นรถเราบ่หรือว่าเราเมื่อบ้านแล้ว เฮ้อเราเมื่อบ้านแล้วบ่นี่ เมื่อบ้านหรือยังน้อ นี่ล่ะค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยส้นต่อส้นต่อ <laughs> ส้นต่อคักคัก อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเฮากันหออย่าเฮากันอย่าเฮากัน โอ้ย เอาสเต็กเกอร์มานำเฮ็ดหยัง นี่ล่ะจ้า เอาขนมจีบเมื่อวานนี่เด้คือบ่เอา นี่ล่ะค่ะเอาขนมจีบอ้อยมากับแม่น้ำนี่ค่ะขนมจีบเมื่อวานเจเตียนเฮ็ดแล้วโอ้โอ้คือหนาขาวแท้เจเตียนเฮ็ดแล้วบ่เอานะคะ อันนี้ก็คือขนมจีบนะคะ เจเตียนทำแล้วไม่เอา เอามาเอาไปอุ่นเอานะจ๊ะกรีดยางเสร็จหรือยัง สเต็กเกอร์ อย่าไล่กันเด้อ เขาบ่ให้ไล่กันบ่ให้กัดกัน ถ้าแปลละบ่ท่ากันนาขาวจ้า เลี้ยงหน่อยเพิ่นกินบ่หลาย ขนมจีบเอาไปอุ่นเอาไปอุ่นเอาข้างกินแบบว่าแป้งแบบว่าแผ่นขนมจีบอ่ะเขาซื้อมามันเป็นแผ่นทอดกรอบ มันบ่แม่นแผ่นหนึ่งต้องไปหา ต้องไปซื้อแผ่นทอดนะคะ แต่ที่นี่ร้านเขาก็บ่แนะนำเนาะเขาก็บอกว่าอันเอาจีบก็คือเอาจีบให้โลดเขาบ่บอกว่าอันแผ่นทอดเด้ออันนี้แผ่นทอดเขาซื้อมามันเป็นแผ่นทอดมันก็เลยต้องกินตอนร้อนๆนะคะน้ำจิ้มก็ไปหาซื้อเอาเฮ็ดเอา สิ ฮะยังไม่ได้อุ่นค่ะ อยู่ในตู้เย็นกำลังเอาออกมา อันนี้ก็คือเอามาให้เจเตียนนะคะ เจเตียนก็อุ่นเอาค่ะ ใส่หวดอุ่นเอานะคะ เดี๋ยวเด้อปรับกล่องมันคือขาวคักแท้
โอ้ย กำลังแล้ว แล้วลูกน้องนำ
หมาแล่นำจ้ะ หมาแล่นำ สเต็กเกอร์ นี่ สเต็กเกอร์ สเต็กเกอร์ เกอร์ เกอร์ เข้ากล้องแล้ว เห็นบ่ น่ะ น่ะ โอ้ย เหี่ยวใส่กกยาง เป็นตาซังคัก หมาก็ได้ ขับรถมา เอามาให้เพิ่นจ้ะ เอามาให้เพิ่น นี่ก็คือขนมจีบ เจ๊เตียนจะกลับบ้าน เจ๊เตียนจะกลับบ้านค่ะวันนี้ กลับแล้วมานอนผีบ่
บ่ มื้อนี้สิมานอนพุ้น อยากไปนอนเฮือนดี
โอ้
คืองามแต่ว่า
เฮือนดีบ่
โอ้ย ท่านมีผมเลย
เฮือนดีจ้ะ เจ๊เตียนจ้ะ บ่มีจ้ะ เจ๊เตียนค่ะ บ่มีแล้ว จะกับมาหาอันซื้อเอา
กำลังแล้วเว้ย
อิ๊ว นี่ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เขามาติดตาม ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผู้หนึ่งกำลังหวีผมอยู่จ้า โอ้ย กำลังหวีผมอยู่จ้า
เบิ่ง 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 ซาสวน
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยฮะ
บ่ได้แม่นเล็กน้อยใส่ส่งขาสาร
<laughs> ผู้ใหญ่ก็ใส่คือกัน ผู้เฒ่าก็ใส่ได้นะคะ นี่แหละนะคะเนาะ หน้าขาวแห้งหรือกล้องเอียงพี่หรือพี่หลำแท้ โว้ย เนาะ
คือของเฮาน่ะ ถ้าเราเฮ็ดก็
อันนี้กล้องปกติแล้วนะ บ่ จ้า ขอบคุณค่ะ
<laughs>